ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันกับคุณป้าสายเปรี้ยว พาเที่ยวพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน ก็วันนี้เราจะทำส้มตำนะคะ มะละกอที่เราเอามาจากบ้านนะคะ อาทิตย์นี้ก็ประมาณ 3 อาทิตย์กว่าแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ไปดูซิว่ามันจะยังกรอบอยู่หรือเปล่านะคะ แล้ววิธีเก็บรักษาความกรอบของมะละกอ เป็นผลไม้หลัก เป็นผลไม้ที่ทุกคนขาดไม่ได้ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ สำหรับมือใหม่หัดอยู่เมืองนอกนะคะ มาทำกันนะคะว่าแบบของคุณป้าสายเปรี้ยวเนี่ยจะใช้ได้ไหมนะคะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ มาแนะนำได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ เก็บไว้จะเดือนหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย จะเดือนหนึ่งละยังกรอบอยู่เลยนะคะ วิธีเก็บก็ไม่ยากนะคะ นี่ง่าย เอาทิชชู่แบบหนานะคะ พันแล้วก็เอาห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ เอาไว้ในตู้เย็นช่องปกตินะคะ ตำกับเอามาตำก็ยังกรอบเหมือนเดิมนะคะ ดูสิเนี่ยเนื้อมะละกอยังเขียวกรอบอยู่เลยนะคะ นี่จะเดือนหนึ่งแล้วนะคะ จะเดือนหนึ่งละ ประมาณ 20 กว่าวัน เป็นไง มาตำดูสิคะว่ามันจะกรอบหรือเปล่า เสียงเฉาะมะละกอนะคะ เป็นไงบ้าง ยังกรอบอยู่ใช่ไหม สิคะ เสียงเฉาะยังกรอบอยู่เลยนะคะ ยังกรอบอยู่เลยนะคะ เอาไปจะเดือนหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย มะละกอเนี่ย ตำดูอร่อยไหมเอ่ย ตำแล้วก็มีแค่นี้นะคะ พริก 2 ลูกนะคะ พริก 2 เม็ด แล้วก็มะนาว สิ่งที่ขาดไม่ได้กันนี่เลยค่ะ น้ำปลาแม่อีพิมพ์นะคะ ที่เราใช้กันอยู่ น้ำปลาแม่อีพิมพ์ใส่ ทำเมื่อไหร่ก็อร่อยมานั้นนะคะ รู้สึกถูกปากคุณป้า แต่ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นผงนัวนะคะ ไปตำส้มตำกันค่ะ ครกเล็กๆนะคะ ครกไม่ใหญ่ เพราะส่วนใหญ่จะใช้ ทำส้มตำอย่างเดียว ผงนัวกับผงนัว ใส่เข้าไปค่ะ ซัวๆนะคะ พริก2 เม็ดพอค่ะไม่กินเผ็ด พริก20 บาทอยู่ได้สัก3 เดือนนะคะ ตำไปด้วยกลืนน้ำลายไปด้วยนะคะ ของโปรดค่ะ คือไม่ต้องชิมก็ได้นะคะ ใส่ปริมาณที่เราชอบ ตำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะคะ ไม่ผิดหวัง น้ำปลาแม่ น้ำปลาร้าแม่พิมพ์นะคะ มาดูหน้าตากันค่ะ หน้าตาเป็นไง น่าอร่อยไหม <laughs> ไปกินกันค่ะ ไปชิมกัน ว่า มะละกอ ที่เก็บไว้เป็นเดือนนะคะ ใช้วิธีเก็บแบบของเรานี่ค่ะ ว่ามันจะอร่อยไหม ว่ามันจะยังกรอบไหมนะคะ ดู มะละกอเห็นไหมคะ เขายังแข็งตัวอยู่นะคะ ยังกรอบไหมคะ กรอบมากๆเลย ยังอร่อยเหมือนเดิม ใครอยากทำวิธีนี้ก็ทำนะคะ วิธีเก็บมะละกอไว้กินนานๆนะคะสำหรับคน อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยเราก็ทำได้นะคะ ถ้าเรากินน้อยๆเรากินไม่เยอะ เราก็สามารถจะทำได้ค่ะ เก็บไว้แบบนี้มันก็จะไม่เหี่ยวนะคะ มันก็ยังกรอบคงความกรอบ ทำเมื่อไหร่ก็อร่อยเหมือนนั้นนะคะ อยู่ได้เป็นเดือนนะคะ ทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ มือใหม่หัดอยู่เมืองนอกนะคะ มือใหม่หัดอยู่เมืองนอก บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
นี่คืออาหารเย็นของเรานะคะ ส้มตำกับปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะเราได้มาจากแถวช็อปนะคะ ช็อปเอเชียช็อป ก็ 4 ชิ้นก็ 100 โครนนะคะ ก็ประมาณ 350 บาท มาทานกันค่ะทุกคน